สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องสุริยันคนมักม่วนครับ มื้อนี้ก็จะพากันมาลงท่งลงท่าครับ เพื่อนๆทั้งหลายครับ มื้อนี้ก็ <coughs> เบิ่งธรรมชาติตอนประมาณ 5 โมงแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ ขีตะเว็นยังนั่นอยู่ครับ อันนี้ก็พากันเซาเมื่อยครับ เตรียมตัวใส่เบ็ดครับ นี่ครับ ทีมงานก็มีสองคนนี่แหละครับ กับผมครับ มื้อเช้านี้ก็มาหาใส่ปลาเบิ่งครับ มันบ่ออก มันบ่กิน มานี่ก็ช่วงแลงก็สิไปหาใส่กบครับ ลองเบิ่งครับเพื่อนๆ จั่งซี้ล่ะครับ อีสานบ้านเฮามันบ่อึดอยู่อึดกินดอกครับ ถ้าเฮาขยันหมั่นเพียรหามันก็พอได้กินอยู่ครับ หยังก็บ่อึดบ่อยากครับ ถึงยามแลงมาก็บรรยากาศก็ดีครับ สายบัวก็กำลังสิบานครับ เต็มสระเต็มอันนั้นอยู่ครับ ขีตะเว็นครับ ประมาณ 5 โมงครับ ครับ เบิ่งธรรมชาติตอนหัวค่ำครับ เพื่อนๆทั้งหลาย ทางใดใส่เบ็ดแน่นอนครับ ทางใดเบ็ดหลาย ทางใดกบหลายครับ บอกแหน่เด้อครับ สิไปใส่ อยู่นี่ก็อยู่ <coughs> หนองเนินสารคามครับ ว่างจากเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว แล้วก็มาหาใส่เบ็ด ลงท่งลงท่าล่ะครับบัดนี้ บรรยากาศอีสานบ้านนอก บ้านเฮา บ้านนา บ้านทุ่ง <laughs> เป็นไงครับ มาใส่เบ็ดมื้อนี้เป็นตาหมานบ่ครับมื้อนี้
บ่เจ้า
<laughs> เป็นตาหมานบ่ครับ โอ้ เบ็ดมื้อนี้ก็หลายหลังอยู่ครับ อันนี้กู้ใส่เบ็ดปลามาครับ พากันเซาเมื่อย เดี๋ยวใส่น้ำคลองนี่แหละครับ เบ็ดละ ไอ้ปลาหลายอยู่ครับ มันบ่กินครับ ปลาหลายโพดครับ มันคันได้กินเบ็ดครับ วันนี้ก็รอให้มันค่ำๆจักหน่อยครับ แล้วค่อยไปใส่กบบัดนี้ สิใส่น้ำทรายนี่แหละครับไป ขึ้นไปเทิงพุ้นครับ ยามแลงประมาณ 2 ทุ่มก็สิมายามครับ เพื่อนๆ ครับ ฝากไปนำแหน่เด้อครับ กับช่องสุริยันคนมักม่วนครับ มีหยังดีๆ ถ่ายเบิ่งครับเพื่อนๆ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ ไปยามมาว่าหั่นครับ ได้สามโตครับ ลูกมันกับแม่มันครับ รอบแรกครับ ว่าสิไปยามอีกจักรอบหนึ่งนี่แหละครับ
ใส่ไปสอนลง ลงไปสอนเอง
ครับ ได้แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ